คนไม่เชื่อมั่นเขาถึงแม้ว่าจะมาอัดการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง ถ้านักลงทุนไม่เชื่อมั่นประชาชนไม่เชื่อมั่น สภาวะเศรษฐกิจก็ย่อมตกต่ำอยู่ดีเป็นไงบ้างฮะเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชม ทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศแน่นอนครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่แล้วก็ตกต่ำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ประชาชนไม่ยอมรับการบริหารของเศรษฐาทวีสิน เริ่มต้นทหารยูเครนนะครับก็ติดเครื่อง ดื่มชูกำลังนะครับดับยอดตายก็พุ่งเกือบ 50% นับจากเริ่มสงคราม นิวยอร์กไทม์ได้มีการรายงาน สำนักข่าวนิวยอร์กไทม์นะครับกับ RT รายงานว่าเครื่อง ดื่มชูกำลังกำลังกลายเป็นเครื่องทางเลือกนะครับของทหารยูเครนเป็นจำนวนมาก รวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต่างเมื่อยล้ากับการรบรากับทางฝั่งรัสเซียแม้มีข้อกังวลเกี่ยวกับสุขภาพก็ตาม โดยรายงานระบุว่ายอดขายเครื่องดื่มชูกำลังพุ่งสูงขึ้นเกือบ 50% นับจากสงครามเริ่มต้นขึ้นแบรนด์ขายดีที่สุด มีทั้งแบรนด์ท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีแบรนด์นอกอย่าง Red Bull นะครับนอกจากนี้ยังมีการอ้างอิงว่าทหารยูเครนนะครับจำนวนมากกว่าครึ่งปรากฏว่าได้เสียชีวิตนะจากการถูกสังหาร ในขณะที่ สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ขึ้นแรงทองคำก็ฟื้นตัวนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกจับตาที่เฟด แล้วก็ตัวเลขอัตราเงินเฟ้อ ราคาน้ำมันขยับขึ้นราว 3% นะครับแต่ระดับสูงสุดในรอบ1เดือนได้แรงหนุนจาก ความหวังอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อน <coughs> ส่วน Wall Street ปิดบวกแล้วก็ทองคำฟื้นตัวจับตาตัวเลขราคาผู้บริโภค และคำแถลงทางนโยบายของเฟด นะครับในขณะที่ฝึกเอาไว้แจกเห็ดฮะ เบลารุสเผยกำลังเข้าร่วมซ้อมรบนิวเคลียร์กับทางฝั่งรัสเซีย เบลารุสนะครับเปิดเผยว่ากองทัพของประเทศกำลังเข้าร่วมในขั้นที่ 2 ของการซ้อมรบกับรัสเซีย ตามคำสั่งของประธานาธิบดีนะครับวลาดิมีร์ปูตินนะครับสำหรับการฝึกฝนสำหรับการประจำการอาวุธนิวเคลียร์ เชิงยุทธวิธีนะฮะเพื่อข่มขู่ฝั่งสหภาพยุโรปในขณะที่ผวาทั้งลำฮะ ลูกเห็บถล่มนะครับ ออสซี่เตรียม แอร์ไลน์นะครับ หน้าต่างนักบินจมูกเครื่องบินเสียหายอย่างรุนแรง จมูกและหน้าต่างของเครื่องบินสายการบิน ออสเตรียนนะครับแอร์ไลน์ ได้รับความเสียหายจากรุนแรงจากลูกเห็บที่ซัดกระหน่ำขณะที่บินจากสเปนมุ่งหน้าสู่ออสเตรเลียกำลังเผชิญกับพายุฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ อีลอน มัสก์นะครับ บอกว่าศาลปฏิเสธเทสลาขอให้ตีตกคำกล่าวหาโฆษณาเกินจริง รถขับเองอัตโนมัติ ศาล ปกครองแคลิฟอร์เนียปฏิเสธคำร้องของเทสลาที่ขอให้ตีตกคำร้องอ้างว่าคณะผู้ควบคุมกฎระเบียบแห่งรัฐ ที่กล่าวหา ผู้ผลิตรถยนต์แห่งนี้นะครับที่นำโดยมหาเศรษฐี อีลอน มัสก์นะครับอวดอ้างเกินจริงเกี่ยวกับศักยภาพขับขี่โดยอัตโนมัตินะครับในขณะที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่ง UN มีมติสนับสนุนแผนหยุดยิงอิสราเอลฮามาสที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาเสนอ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมีมติ รับรองแผนหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสที่เสนอโดยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา พร้อมเรียกร้องให้กลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์นะครับยอมรับแนวทางดังกล่าวเพื่อเปิดฉากสงครามกาซา ซึ่งยืดเยื้อมานานทั้งหมด8 เดือนนะครับในขณะที่สิงคโปร์แอร์ไลน์เสนอจ่ายชดเชยผู้โดยสารนะฮะเที่ยวบินตกหลุมอากาศรุนแรงขั้นนะฮะต่ำ รายละ 3.7 แสนล้านนะครับเขาไปฮะ 3.7 แสนบาทพร้อมคืนค่าโดยสารทุกคน สิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับ ยืนขอข้อเสนอจ่ายเงินชดเชยเยียวยาขั้นต่ำฮะ 1,000 ขอไปฮะ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา 367,500 บาทให้แก่ผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บจากกรณีเที่ยวบิน SQ 321 ตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมทำให้มีผู้โดยสารเสียชีวิต1รายได้รับบาดเจ็บอีกหลายสิบคนเลยทีเดียวสิงคโปร์แอร์ไลน์นะครับบอกว่าสายการบิน ได้มอบเงินเยียวยานะฮะ สำหรับผู้โดยสารที่รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนผู้โดยสารที่มีอาการได้รับบาดเจ็บรุนแรงนะฮะสามารถเจรจาเพื่อขอรับวงเงินชดเชยที่เหมาะสมกับความจำเป็นของแต่ละราย ได้ นะครับในขณะที่อิสราเอลก็มีการแบนสื่ออัลจาซีรา ต่ออีก 45 วันนะครับอ้างเป็นภัยคุกคาม หน่วยงานกำกับกิจการโทรคมนาคมของอิสราเอลประกาศขยายเวลาการแบนสถานีโทรทัศน์อัลจาซีรา ต่ออีก 45 วันนะครับหลังคณะ รัฐมนตรีอิสราเอลมีมติเห็นพ้องว่าสื่อเจ้านี้ยังคงเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของรัฐ ในขณะที่ผวาสหรัฐอเมริกาจีน เดินละเมอเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 3 จากการประจันหน้ากันในทะเลจีนใต้กลางเดือนมิถุนายนนี้ นะครับสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนในทะเลจีนใต้ ที่มีฟิลิปปินส์นะครับอยู่ตรงกลางอย่างน่ากลัวอันตรายยิ่ง ทำท่าจะมีโอกาสเป็นการประจันหน้ากันมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไป สถานการณ์เช่นนี้อาจจะกำลังไหลเอื่อยๆเข้าสู่ ชั่วขณะแห่งชนวนสงคราม อย่างเดียวกันที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อเดือนมิถุนายนปี 1914 ในขณะที่หวิดปะทะกันกองทัพของเกาหลีใต้ยิง กระสุนเตือน เกาหลีแดงเกาหลีใต้เกาหลีเหนือนะครับลุกล้ำเข้าพรมแดน กองทัพเกาหลีใต้เผยพบทหารเกาหลีเหนือลุกล้ำข้ามพรมแดนส่งผลทำให้ทหารสวมขาวต้องยิงกระสุนเตือนท่ามกลางบรรยากาศบริเวณชายแดนเกาหลีเหนือที่กลับมาตึงเครียดจากการที่เปียงยาง นะฮะปล่อยบอลลูนขยะข้ามพรมแดนและเกาหลีใต้ก็ฟื้นมาตรการเปิดลำโพงกระจายเสียงต่อต้านระบอบคิมจองอึนอีกครั้งหนึ่ง นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คงเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงฮะสื่อนอกก็รายงานครึกโครมโพชี้ คนไทยส่วนใหญ่ไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลเศรษฐา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผลสำรวจล่าสุดประชาชน ส่วนใหญ่เกิน 66% ไม่พอใจนะครับในการทำงานของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทย ตลอดช่วงระยะเวลา 9 เดือน รับตำแหน่งหลังล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาประเทศ ระหว่างชะตาของผู้นำไทยกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้ายหลัง 40 สว ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีสำนักข่าวบลูมเบิร์กฮะก็มีการรายงานว่าโพล สำรวจล่าสุดนะครับจากสถาบันบัณฑิตบริหารพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าพบว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่พอใจการทำงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน โดยคนไทยส่วนใหญ่พบว่า นะครับ 66% ระบุว่าไม่พอใจหรือไม่พอใจโดยสิ้นเชิงต่อผลการทำงานของพรรครัฐบาลผสม ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นผู้นำตลอดระยะเวลา 9 เดือนที่รับตำแหน่ง นะครับขณะที่1ใน3ของจำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด ระบุว่ามีความพอใจหรือมีความพอใจมากสำหรับความพยายามของรัฐบาลกด เรื่องนโยบายต่างๆการปรับปรุงเศรษฐกิจ และ สถานะสภาพชีวิตความเป็นอยู่นะครับซึ่งปรากฏว่าเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน พบว่า 71% ของผู้ตอบแบบสอบถามคนเหล่านั้นไม่เชื่อมั่นในความสามารถของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาของประเทศ จากที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่นะให้เห็นตามคำมั่นสัญญาในการหาเสียง นะครับรัฐบาลพิเศษที่เพื่อไทยเป็นแกนนำมีทั้งหมด 11 พรรค นะครับนั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ในขณะที่ เศรษฐาก็มีการออกมายอมรับนะครับเศรษฐาก็ออกมายอมรับเช่นกันนะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับ เป็นปัญหาสำคัญนะครับและเขาก็อ้างไปถึงเรื่องของดีลการเมืองก็อาจจะทำให้หุ้นต่างๆนั้นเกิดการร่วงอย่างต่อเนื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของทักษิณชินวัตรที่อ้างว่าคสช.ไปทำการข่มขู่พนักงานสอบสวน นะครับก็เลยจะอ้างเหตุในการเลื่อนนะครับไม่มาพบ กับทางอัยการ หลังจากที่สื่อนอกก็ตีข่าวไปทั่วโลกเลยนะครับอย่างน้อย2สำนักข่าวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าว บูมเบิร์กนะครับไม่ว่าและสำนักข่าวเอเจนซี่ตีข่าวเรื่องความไม่พอใจที่คนไทย นะครับ ไม่พอใจผลงานของเศรษฐาทวีสินถึง66% เศรษฐาก็ยอมรับนะครับว่า3คดีใหญ่ทางการเมืองเป็นเหตุสำคัญ ให้ตลาดหุ้นตกรวด นะครับยอมรับคดีทางการเมืองเป็นเหตุกังวลส่งผลตลาด หุ้นตกร่วงต่ำที่สุดในรอบ4ปีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะเขาก็อ้างว่าเป็นเรื่องของบุคคลแต่ความจริงแล้วนะฮะหุ้นส่วนผมเรียนให้ทราบ สาเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้ ผมเคยเรียนตลอดนะสภาวะเศรษฐกิจจะตกต่ำ นะครับสาเหตุหลักๆเลยมันมาจากความเชื่อมั่นของประชาชน ความเชื่อมั่นมันเกิดจากอะไรขึ้นบ้างตัวแปรตามลงมาพอมีตัวแปรต้นคือความเชื่อมั่น ตัวแปรตามเกิดจาก1ทักษิณนะ2นโยบายการบริหารของเศรษฐาทวีสิน ทำไมหนึ่งถึงเป็นทักษิณก็ทักษิณเป็นผู้ต้องหาทุจริตคอร์รัปชันรับสารภาพว่า ทำการทุจริตคอร์รัปชันจริง นะครับ นั่นคือคำตอบเลยนะ แล้วก็ คดีของทักษิณก็อีกบานเลย นั่นคือเรื่องที่หนึ่งเลย เป็นตัวแปรต้นนะครับที่เกี่ยวกับความเชื่อมั่นนะครับส่วนเรื่องที่สอง การบริหารของเศรษฐาทวีสินเริ่มต้นความผิดพลาดครั้งใหญ่จากการขึ้นค่าแรง400 บาท การขึ้นค่าแรง400 บาทสิ่งที่ตามมาทันทีเลยค่าแรงยังไม่ทันขึ้นเลยนะฮะ สินค้าขึ้นละเห็นไหมฮะ ข้าวของต่างขึ้นหมดเลย อัตราเงินเฟ้อขึ้นละถึงแม้ว่าภูมิธรรมเวชยชัยจะปฏิเสธ บอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวกับ ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ เกี่ยวข้องกันโดยตรงเลยฮะอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นสินค้าที่พุ่งสูงขึ้นกระทรวงพาณิชย์จะต้องรับผิดชอบค่าแรง400 บาท รัฐบาลเศรษฐาทวีสินบังคับให้พรรคภูมิใจไทยต้องขึ้นค่าแรง400 บาทให้ได้ ขึ้นปุ๊บของแพง ของแพง โรงงานต่างๆมากกว่า 1,700 แห่งปิดโรงงาน เกือบ 50,000 คนตอนนี้ต้องตกงาน เห็นไหมฮะ นั่นคือ2ปัจจัยสำคัญที่เป็นความผิดพลาดของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ที่มีทักษิณเป็นตัวนำทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทุจริตคอร์รัปชัน เศรษฐาก็อ้างว่ามี3คดีที่เกี่ยวข้องทำให้การเมืองเนี่ยเป็นแบบนี้คนไม่เชื่อมั่นเขา ถึงแม้ว่าจะมาอัดการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไง ถ้านักลงทุนไม่เชื่อมั่นประชาชนไม่เชื่อมั่น สภาวะเศรษฐกิจก็ย่อมตกต่ำอยู่ดีเป็นไหมมั้งฮะเลือกเศรษฐาได้เป็นเศรษฐี นะครับ ทักษิณคิดเพื่อไทยทำปิดสวิตช์3ปปิดสวิตช์สว คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกัน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ